ทำไปเลยนะครับอาจารย์ ทำไปเลย โอ้คนเยอะเลย อันนี้อนุบาลอะไรครับ อนุบาลหนึ่งหรืออนุบาลสองหรือสามครับตัวนี้
อนุบาลสองค่ะ
อนุบาลสอง
อนุบาลสาม
มีเด็กกี่คนห้องนี้
อันนี้ไม่แน่ใจหนูมาช่วยเขา
มาช่วยนะครับ
สาวค่ะ
อันนี้เป็น โรงเรียน ห้วยผานะครับ นี่น้ำป่าไหลมาเมื่อคืนนี้ครับ คุณผู้ชมดูน้ำไหลลงตรงนี้นะครับ พัด เสียหายเยอะเลยครับ ตรงจุดที่น้ำไหลลงกำแพงพัดเสียหายหมดเลย นี่เป็นสนามโรงเรียนนะครับ ที่ห้วยผาครับ อันนี้เป็นโรงเรียน อันนี้ก็เสียหายเยอะหมดเลยสนาม สนามเด็กเล่น น่าจะเป็นศูนย์เด็กเล่นนะครับ ตรงนี้ โอ้โหน้ำมา อันนี้ โอ้อาจารย์ เสียหายหมดเลยเหรอครับ อันนี้เป็นศูนย์เด็กเล็กเหรอครับ
ไม่ใช่ศูนย์เด็กเล็กค่ะห้องอนุบาลค่ะอนุบาลสองอนุบาลสาม
อ๋ออนุบาลสองอนุบาลสาม
ค่ะ โรงเรียนบ้าน
โอ้
ห้องอนุบาลสามและห้องอนุบาลสองค่ะ
โรงเรียนเป็นอนุบาล
ค่ะ
โชคดีมากที่น้ำมากลางคืน
ใช่ค่ะห้องอนุบาล
นะ
มีเด็กสิบแปดคนค่ะแต่ของเล่นของอะไรก็ตู้อะไรก็เสียหาย
ไปกับน้ำหมดนะครับ ไม่
ในตรงนี้ก็เป็นโรงอาหารอนุบาลก็พังทั้งหลัง
พังทั้งหมดเลย
ค่ะเนี่ยเนี่ยพังลงไปหมด
น้ำไหลมาจากด้านโน้นนะครับ
มันมาจากห้วยมันมีลำห้วยอยู่ตรงนี้ค่ะเป็นข้างหลังโรงเรียนเนี่ยนะคะ
ครับ อันนี้ก็เสียหายเกือบหมดเลย
ทั้งห้องคือน้ำเข้าข้างหลังก็คือยังเปิดไม่ได้เพราะว่าไอ้ มันเป็นโคลนมันจะอยู่ด้านหลังค่ะตัวนั้นตรงนั้นจะเป็นห้องน้ำห้องน้ำเด็กอนุบาลค่ะ
ครับ ก็ ต้องปิดไปสักระยะ
น่าจะใช่ค่ะ
เรารอฟื้นฟูก่อนนะครับ
ใช่ค่ะ
นี่ก็เสียหายทั้งหมดเลยอาคารอื่น
ทั้งโรงเรียนค่ะอาคารอื่นก็คือ อาคารที่ที่ฝั่งโน้นที่ห้องผู้อำนวยการแล้วก็โรงอาหารโรงอาหารเด็กโตแล้วก็โรงอาหารเด็กประถมกับโรงอาหารมัธยมก็ทั้งโต๊ะเรียนอะไรโต๊ะที่กินข้าวไปหมด
ๆไหลกับน้ำหมดเลย
ค่ะไหลกับน้ำหมดแล้วก็ห้องครัวที่ทำอาหารให้เด็กทั้งตู้เย็นทั้งตู้อะไรก็ไปหมด
น้ำมากลางดึกไม่ได้เตรียมตัวไม่อะไร
ประมาณเขาบอกว่าประมาณเที่ยงคืนนะคะ
ไม่ได้เตรียมตัวเตรียมอะไรเลย
ไม่ได้เตรียมค่ะ
น้ำมาทีเดียวนะครับ
ค่ะ
ครับ ขอบคุณนะครับ
ค่ะค่ะ
อาจารย์ขอบคุณครับ อันนี้เป็น โรงเรียน ห้วยผานะครับ นี่น้ำป่าไหลมาเมื่อคืนนี้ครับ คุณผู้ชมดูน้ำไหลลงตรงนี้นะครับ พัด เสียหายเยอะเลยครับ ตรงจุดที่น้ำไหลลงกำแพงพัดเสียหายหมดเลย นี่เป็นสนามโรงเรียนนะครับ ที่ห้วยผาครับ อันนี้เป็นโรงเรียน อันนี้ก็เสียหายเยอะหมดเลยสนาม สนามเด็กเล่น น่าจะเป็นศูนย์เด็กเล่นนะครับ ตรงนี้ โอ้โห น้ำมา อันนี้ โอ้ อาจารย์ เสียหายหมดเลยเหรอครับ อันนี้เป็นศูนย์เด็กเล็กเหรอครับ
ไม่ใช่ศูนย์เด็กเล็กค่ะห้องอนุบาลค่ะอนุบาลสองอนุบาลสามค่ะ
อ๋อ อนุบาลสอง อนุบาลสาม
ค่ะโรงเรียนละ อันนี้ห้องอนุบาลสามนั่นห้องอนุบาลสองค่ะ
โอ้ โรงเรียนเป็นอนุบาล
ค่ะ
โชคดีมากที่น้ำมากลางคืน
ใช่ค่ะห้องอนุบาลมีเด็กมีเด็กสิบแปดคนค่ะแต่ของเล่นของอะไรก็ตู้อะไรก็เสียหายหมด
นะ ไปกับน้ำหมดนะครับ
ค่ะ
ไม่
ในตรงนี้ก็เป็นโรงอาหารอนุบาลก็พังข้างหลัง
พังทั้งหมดเลย
ค่ะเนี่ยเนี่ยพังลงไปหมด
น้ำไหลมาจากด้านโน้นนะครับ
มันมาจากห้วยมันมีลำห้วยอยู่ตรงนี้ค่ะเป็นข้างหลังโรงเรียนเนี่ยนะคะ
ครับ อันนี้ก็เสียหายเกือบหมดเลย
ทั้งห้องคือน้ำเข้าข้างหลังก็คือยังเปิดไม่ได้เพราะว่าไอ้
ทั้งห้อง
มันเป็นโคลนมันจะอยู่ด้านหลังค่ะตัวนั้นตรงนั้นจะเป็นห้องน้ำห้องน้ำเด็กอนุบาลค่ะ
ครับ ก็ ต้องปิดไปสักระยะ
น่าจะใช่ค่ะ
เราลองฟื้นฟูก่อนนะครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็เสียหายทั้งหมดเลย อาคารอื่นๆ
ทั้งโรงเรียนค่ะอาคารอื่นก็คือ อาคารที่ที่ฝั่งโน้นที่ห้องผู้อำนวยการแล้วก็โรงอาหารโรงอาหารเด็กโตแล้วก็โรงอาหารเด็กประถมกับโรงอาหารมัธยมก็ทั้งโต๊ะเรียนอะไรโต๊ะที่กินข้าวก็ไปหมด
ไหลกับน้ำหมดเลย
ค่ะไหลกับน้ำหมดแล้วก็ห้องครัวที่ทำอาหารให้เด็กทั้งตู้เย็นทั้งตู้อะไรก็ไปหมด
น้ำมากลางดึก ไม่ได้เตรียมตัวไม่อะไรเลย
ประมาณเขาบอกว่าประมาณเที่ยงคืนนะคะ
ไม่ได้เตรียมตัวเตรียมอะไรเลย
ไม่ได้เตรียมค่ะ
น้ำมาทีเดียวนะครับ
ค่ะ
ครับ ขอบคุณนะครับ
ค่ะค่ะ
อาจารย์ขอบคุณครับ ผู้ชมครับ ตรงนี้เป็นจุดที่บ้านห้วยผานะครับ โรงเรียนบ้านห้วยผา จุดนี้เป็นจุดที่น้ำไหล หลากมาข้ามถนนนะครับ หลังจากลำธารตรงนี้นะครับ นี่เสียหายเยอะ นะครับ อันนี้บ้านบ้านเสียหายเยอะไหมครับ
ที่เสค่ะ
ไม่เสียหายเท่าไหร่
บ้านที่หายมีทั้งคนทั้งนู้น
เราพูด
ข้างในเหรอครับ
ข้างในพุ่นในวานพุ่นเนี้ยก็เลี้ยวขวาพุ่นเนี้ย
เอาข้างในมันน่ะ
อันนั้นเสียหายเยอะเลย
ใหญ่ปลาโกนเนี้ย
เสียหายเลยอังโกนน่ะ
โกนก็เสียหายรองน้ำไม่ไม่เจอตัวเดี๋ยวไอ้ที่อยากหายกัน
โกนคนน่ะ หาไม่เจออ่ะ
ยังหาอยู่
หาอยู่หาอยู่
อันนี้มาตามหาด้วยป่ะเนี่ยหรือไปไหน
ถ้าเตไปลงทำป่ามันนะคะ
ไปถ้ำปลา
ค่ะ
เอี่ยวด้วยกับ
<laughs>
ครับผมครับชาวบ้านกำลังเร่งเก็บทำความสะอาดบ้านนะครับ หลังจากเมื่อคืนที่ผ่านมามีน้ำป่าไหลหลากนะครับ โอ้อันนี้เป็น โอ้เร่งเก็บขยะนะครับ อันนี้บ้านของพี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
น้ำน้ำมากี่โมงเมื่อคืนเนี่ย
ไม่รู้อ่ะพอพอดีแม่ไปนอนวัดอะเนาะเมื่อคืนเนาะค่ะ มาแต่มาเช้านี้เองอ่ะ
อืม
อืม
พอมาเห็น
อ๋อประมาณห้าทุ่มว่ะ
พอมาเห็นบ้านเป็นไงบ้าง
เขาอ่อนเลย เขาอ่อนเลย
เสียหายเยอะเลยนะครับ
นี่เสียหายเยอะ บ้านแม่เสียหายเยอะกว่าที่อื่นเลยนี่
เศษไม้เศษอะไรเข้าไปในบ้าน
ค่ะเสร็จข้างหลังก็มีรถอยู่ข้างหลังอยู่สองคันนะคะ
เป็นไงบ้าง
มีเศษไม้เต็มหมดเลย
แต่ไม่ได้ไหลไปกับน้ำ
ไม่ได้ไหลค่ะ
แต่ถูกน้ำพัด
ค่ะพัดค่ะ แต่มอเตอร์ไซค์นี้ไหลไปนิดหน่อยอะค่ะ
แต่ข้าวของในบ้าน
เข้าของในบ้านนี้ อาจจะมีตู้เย็นเครื่องซักผ้านะคะ ค่ะ แต่ไม่จากเย็บผ้าแล้วก็มีมีโต๊ะอยู่ที่นี่หนึ่งตัว แล้วก็มีมีหลากหลายเลย มีเยอะแยะเลยอะนี่
ไหลช่วงที่เกิดเหตุไม่มีคนอยู่บ้าน
ค่ะ อ๋อไม่มีอะค่ะ
พอดี ของแม่ก็ไปอยู่ที่วัด
ที่วัดค่ะ
ทำบุญพอดีเลย
ค่ะ ไปนอนวัดค่ะ
ครับ เนี่ยนะครับเป็นร่องรอยของน้ำที่หลากมาเมื่อคืนนะครับ ส่วนกำแพงต่างๆนี่เสียหายหมดนะครับ ความแรงของกระแสน้ำที่ พัดมานะครับ